เฮ้ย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 ของใหญ่ของใหญ่ ไปเด้อพี่ เนี่ยไปเลยนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อุ๊ชิตับมา หาลูกปลาไปปล่อยที่สระ ที่นาผมครับเป็น ผมใส่ดักไอ้โง่ไว้ก็คาดว่าจะหาลูกปลานิลไปปล่อยที่สระที่ทุ่งนาผมนู่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าไม่รู้ว่า จะได้ปลาไหมจะได้ลูกปลาไปปล่อยไหมวันนี้มากู้กันครับพี่น้องใส่ไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนครับ อ่านี่ครับอุปกรณ์ผม นี่ครับ เอาลูกปลาไปปล่อยที่สระนะสระสามสิบเก้าปี ที่นานู่นแหละครับที่ผมไปใส่เบ็ดนู่นแหละครับบางคนถามว่าอีทำไมได้ปลานิลใส่เบ็ดในทุ่งนาทำไมได้ปลานิลนี่แหละครับเหตุผลที่อ่าเพราะว่าผมไปปล่อยที่สระปลามันก็ออกจากสระมาที่ทุ่งนาเราก็ใส่เบ็ดตัวไหนที่ตัวใหญ่หน่อยเราก็เอาไปตัวไหนตัวเล็กเราก็ปล่อยคืนอะไรประมาณนี้พี่น้องอ่าพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปดูกันว่าเราจะได้ ลูกปลากันไหมครับวันนี้ครับ เออดูกล้องหน้าพี่น้อง เปิด นี่ครับ อุ๊ชิตับใส่ อู้ดูลูกปลานิล ดำเมี่ยมเลยพี่น้องเอ้ยดูครับ เห็นไหมนะครับ ลูกปลานิลหลายหลายครับ ก็หวังว่าจะเผื่อได้ลูกปลานิล ไปใส่ สระให้มันเจริญเติบโตนี่ครับเอาเดี๋ยวเดินมาดูกันพี่น้อง สิได้บ่ปลาเฮ้ย น่าจะมีตัวนะ ผมดูแล้วอ่ะ น่าจะมีตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต เอาไม้ กิ่งมงกิ่งไม้ลงก่อน โอ้ทุลักทุเลเด้อพี่น้องเอ้ย เอา ลักทุเลครับ อืม ครับ เออบางทีไปฟลุกได้ของใหญ่ด้วยพี่น้อง ตรงนี้น้ำ ปัดที่มีตัวบ่ลูกปลานิลหน่อย โอ้ยมีแต่บักหอย ปัดบักหอยหลายหลายครับ บ้า เอาหนู เห็นตัวหนึ่งเห็นเต่าอีก ปัด นู่น ลูกปลานิลครับพอได้กันหนึ่งสอง สองตัว สองสามสี่ เฮ้ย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 อุ้ยของใหญ่ของใหญ่ โอ้ยโอ้ยชิตับของใหญ่ของใหญ่ เปิด พี่น้อง ลูกของใหญ่แล้ว นี่นี่นี่ ใส่โลครับใส่โล เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องครับพี่น้อง เออลุกอีกแล้ววันนี้หมาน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 ครับวันนี้หมานครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้อง นี่ครับหมานครับหมานครับ ลุ้นกันท่านผู้ชม โอเค ปลานะครับ พี่น้องนี่ครับ ทุลักทุเล นี่เด้อปลาครับ ใสสวยใสสวย ส่วนปลาเล็กเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะ นำไปปล่อยครับนี่จะใส่น้ำ นี่พี่น้อง ปลาใหญ่เรา นำไปกินปลาเล็กเราเอาไปปล่อยครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ ใส่หนึ่งวันหนึ่งคืนครับใส่เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยดูครับ โบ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  กิโลหนึ่งได้ครับปลาตัวนี้ครับ ใสสวยพี่น้องเอ้ยดูครับ ใสงามครับใสงามโอ้โหหมานหมานคนนี้ครับ เอา เดี๋ยว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เข้าไปแล้ว แล้วก็เป็นตัวน้อยครับ มีทั้งเต่าด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะนับดูว่าปลานิลได้กี่ตัวเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเต่าครับนี่ เต่าพี่น้อง เต่านาเรานี่แหละเอาไปพวกเอง ไปหากินเออ นี่ครับ เต่านาตัวน้อย เลย เดี๋ยวนับปลานิลครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบหกเอ้าสิบหกตัววันนี้ สิบหกตัวครับ มันมีแต่บักหอย นี่ครับ ตัวน้อยนี่ครับ ตัวน้อยเราก็เอาไปปล่อยนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปปล่อยที่ทุ่งนาผมนู่นแหละครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็ ตัวใหญ่พี่น้องไซส์นี้ก็โลได้ครับกิโลหนึ่งได้ครับสวยงามครับพี่น้อง โอเคครับวันนี้ มันมันปลานิลครับ ไซโบหนึ่งตัว กับดักไอ้โง่เอาลูกปลาไปปล่อย แต่ผิดคิวปลานิลใหญ่เข้าครับ ถือว่าฟลุกไปครับตัวนี้ก็เป็นเครดิตไปครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลูกปลาไปปล่อยที่สระที่ทุ่งนาผม ก็ตอนนี้อุ๊ชิตับมาถึงนาถึงสระสามสิบเก้าปีของอุ๊ชิตับแล้วครับ ก็นำน้องมาปล่อยครับนี่ครับปลานิลน้อยครับนี่ครับ ที่เราใส่ ไอ้โง่ได้แล้วก็นำมาปล่อยอ่า ให้มันออกลูกออกหลานแพร่พันธุ์อยู่ใน ทุ่งนาในสระมันก็จะมีบางส่วนที่มันออกไปหากิน เอ่อด้านนอกทุ่ง ด้านนอกสระก็เป็นหากินอยู่กลางทุ่งนา พอฤดูน้ำลดเดี๋ยวมันก็จะเข้าสระ นี่ครับสระสามสิบเก้าปีของอุ๊ชิตับ ปลาหนูนุ่นก็ลูกปลานิลครับเป็นฝูงเลยครับ นั่นเป็นปลานิลธรรมชาติครับไม่ได้ปล่อยมันมาของมันเองอันนี้ก็เพิ่งปล่อย ชุดแรกครับนี่สิบกว่าตัวครับที่ใส่โง่ได้ นี่ครับบริเวณนาของอุ๊ชิตับนี่ครับ ก็ ปลาก็ตรงนี้ก็ เป็นที่หวงครับเพราะว่าอุ๊ชิตับ เอ่อ ในเขตของพื้นที่อุ๊ชิตับคือห้ามใส่เบ็ดครับก็ อนุบาลปลาไว้ให้มันเข้าสระครับเพราะว่าโอ้ถ้าปล่อยหากินตะพื้ตะพือนี่คน มาหาปลากันเยอะครับไม่ไปไหนเลย ใส่อยู่แต่แถวนี้แหละครับนี่ครับ ปลามันก็จะ สูญสิ้น นี่ครับอันนี้ก็อ่ะ เด้อพี่น้องหาบ้านใหม่ให้เจ้าน้องปลานี่ครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับ อ่ะพวกเจ้าไปอยู่ สถานที่ บ้านใหม่เด้อนี่สามสิบเก้าปีแล้วก็ ไปเติบไปโตออกลูกออกหลานหลายๆเด้อพี่ นี่ฮะไปเลยนี่ครับ ไปแล้วนี่ครับสิบกว่าตัวครับ จำไม่ได้ว่ากี่ตัวสิบกว่าตัว อ่านี่ครับไปแล้ว อ้าวนี่ครับภารกิจนี้เสร็จสิ้น นำน้องปลามาปล่อยนี่ครับให้มันออกลูกออกหลาน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าสระ นี่ครับ โอ้ย ปลาลายลอยเบลอเลยน่าจะเป็นปลาช่อนพี่น้อง เห็นตัวเลยดำเลย นี่ครับ ขี่ลูกปลานิลลอยฝูงหนึ่งฝูงหนึ่งนั้นเยอะอยู่นะเมื่อกี้ครับ น่าจะมียี่สิบตัว ตัวเล็กๆครับ ปลานิลเยอะครับบ่อสระผมครับมันมาเองตามธรรมชาติ นี่ครับอันนี้ก็เป็นหน้าสระเนาะ พี่น้อง มันก็เป็นคลองธรรมชาติอันนี้ก็ตื้นเขินหมดแล้วครับ น้ำในละแวกดงแถวนี้ก็ผ่านสระผมนี่แหละพี่น้องน้ำก็ไหลมานี่ครับตั้งแต่ทุ่ง ทุ่งพนมนู่นครับทุ่ง บอระเบิดทั้งนู่นครับไหลมาผ่านตรงนี้หมดเลยนี่ครับพอได้เปรียบของเราก็ ทำให้ปลาชุกชุมนั่นเองครับมันจะเป็นเวิ้งปลาบ้านปลาแต่ข้อเสียเปรียบก็คือน้ำมันหลาก แล้วเกี่ยวข้าวนี่ลำบากครับรถคงรถเกี่ยวลงลำบาก ครับเพื่อนพี่น้อง อ่ะก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ เอาปลามาปล่อยสระ สามสิบเก้า ปี เป็นปล่อยชุดแรกครับสิบกว่าตัวครับใส่ไอ้โง่ได้ก็ตัวเล็กๆเราเอามาปล่อยตัวใหญ่แล้วก็เอาไปทำกับข้าว อ่า ประหยัดต้นทุนประหยัดค่ากับข้าวไปเนาะวิถีชีวิต ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับ Channel ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องครับก็ นี่แหละครับชีวิตความเป็นอยู่เรียบๆง่ายๆนะพ่อแม่พี่น้องก็อุ๊ชิตับก็พยายามอยากจะถ่ายทอด ให้ชมกัน ใครที่อยู่ไกลใครที่ไปทำงาน ต่างจังหวัดทำงานต่างแดนดูแล้วก็คิดถึงบ้านก็ มาดูคลิปอุ๊ชิตับก็ผ่อนคลายได้บ้าง บางทีเราคิดถึงบ้านเราพอดูคลิปแล้วเออมันจะได้ผ่อนคลายได้ หายอยากคิดถึงนั่นเองครับดูบรรยากาศเก่าๆผ่านคลิปวิดีโอแล้วกันถึงเวลาเราก็ค่อยกลับบ้านมาดูแลพ่อแม่เรา เนาะ ก็ให้กำลังใจทุกคนครับที่ขายแรงงานไม่ว่าจะเป็นอยู่ในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับสู้ๆครับอ่าวันนี้ก็อุ๊ชิตับขอลาทุกคนไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวว่าจะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้พ่อแม่พี่น้องชมกันทุกๆวันและก็บ่อยๆ <laughs> อะปะอะปะอะปะปะจุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย